ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตรงกับวันวิสาขบูชา ซึ่งแปลว่าการบูชาในวันเพ็ญเดือนหก ซึ่งถือว่าเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาของชาวพุทธทั่วโลก เนื่องจากในพุทธประวัติได้เกิดเหตุการณ์สำคัญที่สุดในพระพุทธศาสนา สาม เหตุการณ์ด้วยกัน คือวันประสูติ ตรัสรู้ และปรินิพพานของพระพุทธโคดม หรือองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยทั้งสามเหตุการณ์ได้เกิดในวันเพ็ญเดือนหกนี้ แต่ต่างปีกัน ชาวพุทธจึงถือว่าเป็นวันที่รวมเหตุการณ์อัศจรรย์ยิ่ง และเรียกการบูชาในวันนี้ว่า วันวิสาขบูชา และนอกจากนี้ สมัชชาสหประชาชาติยังได้ยกย่องให้วันวิสาขบูชา เป็นวันสำคัญสากลอีกด้วย และในโอกาสสำคัญนี้ ชาวพุทธทั่วโลกจึงควรที่จะระลึกถึงพระรัตนตรัยได้แก่พระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ รวมไปถึงการน้อมนำและปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธองค์ ได้แก่ ทำความดี ละเว้นความชั่ว และทำจิตใจให้ผ่องใส และเนื่องในโอกาสสำคัญนี้ เราจึงขอน้อมนำหลักธรรมตามคำสอนของพระพุทธเจ้า ได้แก่โลกธรรมแปด มานำเสนอ ดังนี้ค่ะ โลกธรรมแปด หมายถึง ธรรมดาของโลก เรื่องของโลก ธรรมชาติของโลกที่ครอบงำสัตว์โลก และสัตว์โลกต้องเป็นไปตามธรรมดานี้ แปดประการ อันประกอบด้วย โลกธรรมฝ่าย อิทธารมณ์ คือ ความพอใจของมนุษย์ เป็นที่รัก เป็นที่ปรารถนา
ได้แก่ หนึ่ง ลาภ หมายความว่า ได้ผลประโยชน์ ได้มาซึ่งทรัพย์ สอง ยศ หมายความว่า ได้รับฐานันดรสูงขึ้น ได้อำนาจเป็นใหญ่เป็นโต สาม สรรเสริญ คือ ได้ยิน ได้ฟัง คำสรรเสริญ คำชมเชย คำยกย่อง เป็นที่น่าพอใจ และ สี่ สุข คือได้ความสบายกายสบายใจ ความเบิกบาน บันเทิงเริงใจ และโลกธรรมฝ่ายอนิฏฐารมณ์ คือ ความไม่พอใจของมนุษย์ ไม่เป็นที่ปรารถนา ได้แก่
หนึ่ง
เสื่อมลาภ หมายความว่า เสียลาภไป ไม่อาจดำรงอยู่ได้ สอง เสื่อมยศ หมายถึง ถูกลดอำนาจความเป็นใหญ่ สาม นินทาว่าร้าย หมายถึง ถูกตำหนิติเตียนว่าไม่ดี ถูกติฉินนินทา หรือถูกกล่าวร้ายให้เสียหาย และ สี่ ทุกข์ คือได้รับความทุกขเวทนา ทรมานกาย ทรมานใจ
เมื่อรู้อย่างนี้แล้ว เราก็จะเข้าใจว่า โลกธรรมแปดเป็นเรื่องธรรมดาของโลก เราก็จะไม่หวั่นไหวกับสุข ไม่หวั่นไหวกับทุกข์ เข้าใจโลกยิ่งขึ้น แล้วสามารถดำรงชีวิตให้สอดคล้องได้ อย่างมีความสุขนั่นเอง
และเนื่องในโอกาสสำคัญนี้ ขอส่งความปรารถนาดีไปยังชาวพุทธทั่วโลก สุขสันต์วันวิสาขบูชา และสวัสดีค่ะ